สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วกับหนึ่ง Channel USA ค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ สบายดีกันบ่คะพี่น้อง ข้อยก็สบายดีค่ะ อันบ้านข้อย 5 โมงครึ่งพี่น้อง ตอนนี้ฮักก็สิได้เฮ็ดคลิป ลูกเสียงดังนะพี่น้อง แอรอนมันหลับ <laughs> หลับตอนเย็น ตายตายบาดนี้ พี่น้องเห็นหน้าข้อยบ่นี่ ฝ้าขึ้นพี่น้อง อันตั้งได้กล้องมาใหม่พี่น้อง มันชัดเกินไปจนเห็นฮอดฝ้าข้อยตอนนี้ <laughs> ฝ้ามันสิเห็นชัดช่วงหน้าร้อนนี่แหละจ้ะพี่น้อง อันหน้าหนาวจะบ่เห็นจ้ะ มันมืดเนาะ หน้าหนาว อันมื้อนี้มีเรื่องหยังสิมาเล่าสู่ฟังบ่ มีอยู่จ้ะพี่น้อง เพื่อสิมีประโยชน์สำหรับพี่น้องเนาะจ้ะเนาะ ก็จะเอามาแชร์สู่ฟังเนาะจ้ะเนาะ อันก็คือว่ามีอยู่พี่คนหนึ่งเนาะจ้ะ เพิ่นเอามาแชร์นะจ้ะพี่น้อง ข้อยก็คิดว่ามันมีประโยชน์นะจ้ะพี่น้อง ข้อยเลยว่าอยากจะเอามาเล่าต่อนะจ้ะพี่น้อง เพื่อสำหรับคนที่อาจจะบ่ได้ไปฟังคลิปเพิ่นเว้านะจ้ะพี่น้อง ก็อาจจะมาเบิ่งคลิปข้อยก็อาจจะมีประโยชน์สำหรับเพิ่นนะจ้ะพี่น้อง สิได้แบบฉุกคิดระมัดระวังเจ้าของเองซี้นะจ้ะพี่น้องจ้ะ อันพี่น้อง อันตอนนี้เงินไทยมันขึ้น 34.66 เด้อพี่น้อง ถ้าไผสิส่งเงินก็ฟ้าวส่งเด้อ <laughs> เงินกำลังขึ้นตอนนี้ 34.66 เด้อจ้ะเด้อ ข้อยเบิ่งมามื้อเช้านี่นะจ้ะพี่น้อง อันเพจเพิ่นเอามาเล่า เอามาแชร์สู่ฟังนะจ้ะพี่น้อง เกี่ยวกับผู้หญิงคนไทยนี่แหละจ้ะพี่น้องจ้ะ ข้อยก็บ่เคยคิดว่าเรื่องพวกนี้มันสิมีจริงพี่น้อง แล้วก็เลยว่าอยากเอามาแชร์ต่อนะจ๊ะเนาะ เพื่อจะเป็นแบบประโยชน์สำหรับคนที่มีสามีเป็นฝรั่งนะจ๊ะพี่น้อง เพิ่นว่า เพิ่นเล่ามา เพิ่นว่าอันผู้หญิงไทยนะ เพิ่นแต่งงานกับฝรั่งนะพี่น้อง เพิ่นก็ใช้ชีวิตอยู่นำกันอยู่ต่างประเทศนี่แหละจ้ะพี่น้อง และรู้สึกว่าฝรั่งน่ะจะมีปัญหาเรื่องการเงินนะพี่น้อง รายได้น้อยนะพี่น้อง ค่าใช้จ่ายมันสูง ค่าใช้จ่ายมันหลายนะจ๊ะพี่น้อง เพิ่นก็เลยคุยกับเมียเพิ่นนะจ๊ะพี่น้อง เมียเพิ่นเป็นคนไทยเนาะ เมียเพิ่นท้องอยู่นะพี่น้อง ท้องใกล้คลอดแล้วล่ะ ข้อยก็บ่ฮู้ดอกว่ากี่เดือนเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นไปคุยกับเมียเพิ่นที่เป็นคนไทย เพิ่นว่าถ้าเกิดคลอดลูกอยู่ต่างประเทศนะพี่น้อง เพิ่นว่าถ้าเกิดลูกคลอดออกมานะ ค่าใช้จ่ายมันสิหลาย มันแพงมากจั่งซี้นะ เพิ่นคุยกับเมียเพิ่นเนาะ เมียก็เห็นตามผัวเว้าล่ะพี่น้อง ก็ฮัก ก็เข้าใจผัวเนาะว่า ถ้าเกิดมีลูกอยู่ต่างประเทศค่าใช้จ่ายมันสูงนะจ๊ะพี่น้อง ผัวเพิ่นก็เลยแนะนำเพิ่นว่าให้เพิ่นน่ะไปคลอดลูกอยู่เมืองไทย มันสิเซฟค่าใช้จ่ายและได้หลายนะพี่น้อง เมียเพิ่นก็คงจะเห็นด้วยนั่นแหละจ้ะพี่น้อง ว่าคือจั่งผัวว่าล่ะ ค่าใช้จ่ายมันสูงนะพี่น้อง ก็ตกลงปลงใจกันจั่งซั้นล่ะจ้ะพี่น้อง บัดนี้ผู้หญิงก็เลยตัดสินใจกลับเมืองไทยนะพี่น้อง พี่เพิ่นกลับเมืองไทยเนาะ ก็คือจะไปเตรียมตัวคลอดลูกอยู่เมืองไทยแหละ เพื่อเซฟค่าใช้จ่ายซอยผัวนะพี่น้อง ผัวนะพี่น้อง หลังจากที่เพิ่นกลับไปเมืองไทยนะพี่น้อง ผัวเพิ่นก็แบบลอยแพเพิ่นไปเลยนะพี่น้อง โดยการที่บ่ติดต่อเพิ่นเลยนะพี่น้อง ก็คือตัดไปเลยนะพี่น้อง คือแบบกะว่าบ่เอาแล้ว บ่เอาเมียนะพี่น้อง ก็คือเพิ่นก็ร้อนใจนะ พี่ผู้หญิงเพิ่นก็ร้อนใจ แบบผัวบ่ติดต่อมาเนาะ แบบคือจั่งให้เฮากลับมาเมืองไทยแล้วก็เสยไปเลยนะพี่น้อง บ่สนใจบ่ใส่ใจนะ ก็คือว่าผู้ชายอยากตัดค่าใช้จ่ายนะพี่น้อง ก็คือว่าถ้ากรณีเฮาอยู่นี่ ค่าใช้จ่ายมันสูงไงพี่น้อง ถ้าเกิดว่าตัดเฮาออกจากชีวิตไป ผู้ชายก็สิแบบว่าบ่ต้องมารับภาระตรงส่วนนี้นะจ้ะพี่น้อง ข้อยก็เลยแบบสงสารพี่เพิ่นนะ พี่น้อง แบบคนท้องอะพี่น้อง ลูกน้อยออกมานี่มันต้องใช้จ่ายนะพี่น้อง เพราะว่าผัวน่ะตั๋วลาวว่าสิไปหาลาวตอนลาวคลอด แล้วก็จะซ่อยเหลือเรื่องเงินทองละมั้ง เรื่องที่ว่าตอนช่วงที่เพิ่นอยู่เมืองไทยนะจ๊ะพี่น้อง แต่ว่าผัวเพิ่นก็เสยไปเลยนะพี่น้อง แบบบ่ติดต่อบ่หยังเลยนะพี่น้อง เรื่องมันก็คือว่าลาวน่ะตั๋วให้เมียกลับเมืองไทยเพื่ออยากจะลดค่าใช้จ่ายนะพี่น้อง ข้อยได้ฟังเรื่องนี้ข้อยแบบ โอ้ย ข้อยแบบ ข้อยสงสารพี่ผู้หญิงเพิ่นมากๆ เลยพี่น้อง โดยที่ว่าเฮาก็เชื่อใจผัวนะพี่น้อง ไผสิไปคิดว่าผัวสิมาตั๋วให้เจ้าของกลับเมืองไทยอะพี่น้อง มันบ่เคยคิดในความคิด คือว่าแหละ แนวแบบก็อยู่นำกันก็ดีๆ อยู่พี่น้อง ก็บ่ได้มีวี่แวว บ่ได้มีอิหยังแบบว่าบ่งบอกว่าผัวเฮาสิตั๋วเฮากลับเมืองไทยนะพี่น้อง เพื่อลดค่าใช้จ่ายนะพี่น้อง มันมีแบบนี้ด้วยเด้อพี่น้องเด้อ พวกเจ้ามีผัวฝรั่งก็ให้ระวังเด้อ <laughs> ถ้าผัวพวกเจ้าดีก็โชคดีไปเนาะจ้ะเนาะ คนเฮานะพี่น้อง บ่มีอิหยังแน่นอนพี่น้อง มื้อนี้ดี มื้ออื่นร้าย มื้อนี้เจอกัน มื้ออื่นตายจากกัน มื้อนี้ฮักกัน มื้ออื่นเลิกกัน โอ้ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเด้อพี่น้อง คือว่าแหละ แบบมันบ่มีอิหยังแน่นอนทั้งนั้น คือว่าแหละ ความแน่นอนคือความบ่แน่นอนจักอย่างอะจ้ะพี่น้อง ถ้าเกิดว่าผัวผู้ใดบอกให้กลับไปเมืองไทยนี่ก็ให้ระมัดระวังเด้อ <laughs> เด้อที่ว่าไล่กลับไปผู้เดียวนี่ <laughs> ข้อยก็เลยคิดว่ามันมีประโยชน์นะพี่น้อง เพื่อว่าสิได้ฉุกคิดสำหรับคนที่ว่าผัวไล่กลับเมืองไทยจั่งซี้นะ แต่ว่าถ้าผัวเพิ่นดีก็โชคดีไปเนาะจ้ะเนาะ ก็คือว่าเฮาบ่รู้ว่าผัวเฮาคิดจั่งใด ณ ช่วงตอนนั้นเนาะจ้ะเนาะ ว่าเขาสิตั๋วเฮาหรือเขาบ่ตั๋วเฮา อันนี้เฮาก็บ่ฮู้นะพี่น้อง บ่ฮู้เขา ตอนอยู่นำกันมันก็ดีๆ อยู่นั่นแหละจ้ะ ตอนที่เขาบอกให้เฮากลับ เขาก็บอกดีๆ นี่แหละค่ะ เฮาถึงได้เชื่อเขาเนาะ จนได้แบบว่ากลับเมืองไทยนะพี่น้อง สุดท้ายเขาแบบบ่ติดต่อ บ่สนใจ เขาเสยไปเลยนะพี่น้อง ก็คือว่าเขากะว่าบ่เอาแล้วนะพี่น้อง มาบ่ได้เด้บาดนี้ สิเอาเงินอยู่ไสซื้อตั๋วเครื่องบินมาเนาะ แถมยังมีลูกน้อยลูกอ่อนน่ะ สิมาจั่งใดเนาะ แล้วงานการอยู่เมืองไทยก็บ่แม่นง่ายๆ เด้อพี่น้อง ที่จะไปหาเฮ็ด ยิ่งแม่ลูกอ่อน เฮาต้องเลี้ยงลูกน้อยนะพี่น้อง ข้อยฟังมาข้อยอีโตนลาวมากๆ เลยพี่น้อง ข้อยบ่คิดว่าฝรั่งคนนี้สิแบบโหดร้ายกับเมียขนาดนี้ ทั้งที่อุ้มลูกเจ้าของอยู่นะพี่น้อง เฮ็ดได้จั่งใดเนาะ ข้อยก็บ่เข้าใจคือกัน ฝรั่งมันก็มีหลายแบบคือว่าแหละ ผู้ใดเจอคนดีก็ถือว่าถูกลอตเตอรี่แล้วล่ะจ้ะ ถ้าเกิดว่า ถ้าเจอแบบคือเอื้อยเพิ่นนี่ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ มันก็เครียดเติบอยู่เนาะ ผัวตั๋วเฮาแหมพี่น้อง ไผสิไปคิดว่าผัวสิตั๋วเจ้าของเนาะ มื้อนี้ข้อยก็เอามาแชร์เพื่อมีประโยชน์นะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าก็เป็นเรื่องคนอื่นอีกแล้วเด้อ นี่เด้อที่ข้อยเอามาแชร์มาบอกนี่ เพราะว่าอาจจะเป็นข้อมูลเล็กๆ น้อยๆ ให้แบบเพิ่นฉุกคิดนะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าการที่ข้อยมาเว้าเรื่องคนอื่นนี่นะพี่น้อง ที่ว่าข้อยโดนด่าอยู่เท่าซุมื้อนี้นะพี่น้อง ว่าเป็นหยังจั่งบ่เอาเรื่องเจ้าของมาคุย เป็นหยังจั่งคุยเรื่องคนอื่นจั่งซี้นะ เรื่องเจ้าของจั่งบ่เอามาคุย แบบคนเอามาเล่านี่แบบเป็นนิสัยที่แบบบ่ดีมากๆ เว้าเรื่องคนอื่นจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างมันมีประโยชน์ ข้อยก็อยากเอามาแชร์นะพี่น้อง การที่ข้อยเอาเรื่องคนอื่นมาเว้านี่ ข้อยบ่ได้มาเว้าทุกคลิปเด้พี่น้อง มันมีแค่สามคลิปเอง สามหรือสี่คลิปนี่แหละที่ข้อยเว้าเรื่องคนอื่นนะจ๊ะพี่น้อง เป็นเรื่องจริงเกิดขึ้นจริงนะพี่น้อง ที่แบบคนที่เพิ่นบอกกับคุยกับข้อย เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดยูทูบนะพี่น้อง ก็มีข้อยคนเดียวที่เฮ็ดยูทูบ ข้อยก็เลยอยากจะเอามาแชร์สู่ฟังบางสิ่งบางอย่างว่ามันเกิดเหตุการณ์จั่งซี้อีหลีจั่งซี้นะพี่น้อง ข้อยก็จักสิเว้าจั่งใดเนาะ คลิปวิดีโอข้อยน่ะ มันมีอยู่ประมาณ 800 กว่าวิดีโอเด้พี่น้อง ข้อยเว้าเรื่องคนอื่นแค่ 3 ถึง 4 คลิปเองจ้ะพี่น้อง แต่ว่าข้อยตั้งเป็นไพรเวทประมาณ 200 กว่าวิดีโอนะพี่น้อง แบตสิเบิด ข้อยตั้งเป็นไพรเวท 200 วิดีโอนะพี่น้อง แล้วก็มันก็สิเหลืออยู่ประมาณ 600 กว่าวิดีโอเนาะที่มันโชว์อยู่นะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าข้อยเบิ่งแล้วคลิปข้อยแบบ ถ้าแม่นข้อยปล่อยออกไปนี่คนสิด่าหลายนะพี่น้อง เพราะว่ามันเว้าเยินเว้าช้านี่ล่ะจ้ะ <laughs> ข้อยก็เลยไปตั้งเป็นไพรเวทเบิดเลยนะพี่น้องจ้า ก็กลายเป็นว่าที่ข้อยเอาเรื่องคนอื่นมาเว้าที่ว่าสามสี่คลิปนะจ๊ะพี่น้อง มันกลายเป็นคลิปที่ว่าวิวพุ่งเบิดซุคลิปแหมพี่น้อง มันก็เลยโดนด่ามาตลอดเท่าซุมื้อนี้ยังโดนอยู่นะ <laughs> เพราะว่าคลิปที่ข้อยเว้าเรื่องของข้อยน่ะมีตั้งหลายนะพี่น้อง แบบวิวปกติจ้ะ พอเว้าเรื่องคนอื่นเลยกลายเป็นวิวมันพุ่งนะจ๊ะ มันก็เลยกลายเป็นว่า เขาว่าเข้ามาฟังทีไรก็พูดแต่เรื่องคนอื่น เพิ่นก็ว่าข้อยเนาะ เรื่องตัวเองทำไมไม่เอามาพูดจั่งซี้นะ ข้อยก็เลยว่า เอา เรื่องเจ้าของก็เว้าอยู่ เรื่องคนอื่นก็มีแค่เสริมเล็กๆน้อยๆนะ บ่ได้เว้าซุคลิปจั่งซี้นะจ๊ะพี่น้อง เพราะว่าข้อยจะเว้าคลิปที่ว่าถ้ามีประโยชน์ข้อยจั่งสิแชร์มาจั่งซี้นะจ๊ะพี่น้อง บ่แม่นว่าเว้าให้คนอื่นทั่วทีปทั่วแดนจั่งซี้นะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้ะพี่น้องจ๋า คลิปบ่ทันได้โหลดอยู่พี่น้อง สิ 6 โมงแลงแล้ว ฝากไว้ให้เป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆจ้ะ เพื่อจะมีประโยชน์เนาะจ้ะเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะพี่น้อง ฝากไว้ส่ำนี้ละค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ